จานนี้จะเป็นทอดมันเห็ดเข็มทองนะคะ ลดความอ้วนกันนิดนึง ช่วงนี้รู้สึกแก้มจะยุยยุย วิธีการทำง่ายมากๆนะคะ เราซื้อเห็ดเข็มทองมาแพ็คหนึ่งนะ สักประมาณ สามร้อย กรัม สามร้อย สี่ร้อย กรัมประมาณนั้น หั่นนะคะ เฉพาะตัวดอกเนี่ยเอาให้ได้สัก ความยาวสักประมาณหนึ่งเซน ล้างสะเด็ดน้ำไว้ ระหว่างรอสะเด็ดน้ำเนี่ย กบก็จะมาทำอาจาดนะคะ อาจาดก็ทำง่ายมากๆ กบใช้น้ำส้มสายชูสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ไมโครเวฟหนึ่งนาที ให้น้ำมันพอร้อนๆ คนให้ละลาย มันก็จะออกไปสไตล์น้ำเชื่อมนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็น ทีนี้เราก็กลับมาทำไอ้เจ้าเห็ดของเราต่อนะ อ่า ซอยถั่วฝักยาวนะคะ ซอยใบมะกรูด ทีนี้เห็ดเราก็จะแห้งได้ที่แล้ว เห็ดปุ๊บ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดซอย ไข่ไก่ นะคะ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบ พริกแกงนะ น้ำปลานิดนึงให้หอมๆ น้ำตาลตัดรสนิดนึง คนให้เข้ากัน หรือจะขยำขยำก็ได้ สักพักเนี่ย เห็ดมันจะมีน้ำออกมานะ คน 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 มันจะเข้ากันเลย เสร็จแล้วก็เอาลงทอดนะคะ น้ำมันเยอะนิดนึง อ่ะ น้ำมันเยอะแล้วจะ เริ่มจากยังไง ช่างมันเถอะ อร่อยก็โอเคละ <laughs> อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาชิมกัน นี่ ทอดแล้วเราก็สะเด็ดน้ำมันไปแป๊บหนึ่งนะ ชิมเปล่าๆก่อนนะ เนี่ย สูตรที่กบทำ จะไม่เผ็ดมากนะคะ จริงๆไม่เผ็ดเลย มันแค่หอมๆพริกแกงเท่านั้นเอง ค่ะจิ้มกับอาจารย์นิดนึง ไฟเบอร์สูง มีเห็ดเยอะๆ กินเห็ดเยอะๆสุขภาพแข็งแรง อร่อยง่ายๆนะคะ ทานเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นของว่างก็ได้ เยี่ยมไปเลย